เอ่อสวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา เอ่อเขาเรียกว่านะแชร์ประสบประสบการณ์นะในการเก็บขี้เทียนนะครับผม อ่าสร้อยเส้นนี้เราก็ถักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี จะ อัปโหลดคลิปวิดีโอการทำสร้อยต่างๆลงใน YouTube นะครับสำหรับ มือใหม่ท่านไหนที่สนใจก็เข้าไป ดูเข้าไปศึกษาได้นะครับผม ครับเดี๋ยวอัดวิดีโอนิดหนึ่งครับผม กล้องเครื่องนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ใช่ ก็ มาแนะนำกันเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนาะ ก็ผมก็จะเก็บ เก็บอ่าเขาเรียกว่าตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับอยู่ในถุงซิปอีกทีหนึ่งถ้าเลิกใช้แล้วเนาะก็ต้องรอรอให้มันเย็นก่อนแล้วใส่ในถุงซิปนะครับแล้วปิดให้สนิท เพื่อกันแอลกอฮอล์มันระเหยนะครับเนาะถ้าท่านไหนที่ทราบแล้วก็ อ่าโอเคไปนะครับผมเนาะ ส่วนอ่าตะเกียงแอลกอฮอล์นี้ผมไม่ได้ อ่าสั่งมานะครับผมก็เป็นโหลแก้วนะแนะนำเลยโหลแก้วจากร้านยี่สิบนะครับ ร้านยี่สิบเนาะ แล้วก็มาเจาะรูแล้วก็เอา เขาเรียกว่าเอาไหนนะ แถวบ้านผม มันจะมีเป็นที่ว่าได้สายสิญจน์ ผูกแขนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นฝ้ายนะครับเป็นฝ้ายแท้เลยเพราะ เป็นถ้าเป็นสังเคราะห์ผมลองใช้แล้วมันไหม้อะครับตรงนี้มันจะไหม้ หรือว่าเป็นไส้ตะเกียงก็ได้ไส้ตะเกียงก็มีขายนะครับผมซื้อมาแล้วมันเหมือนมันสั้นน่ะเขาบอกว่ามี มีสั้นมียาวแค่นี้นะครับผมซื้อมาลองใช้แล้วมันก็ไม่ค่อย work นะครับ นะ ก็ ผมก็ด้านในผมก็จะอันนี้เป็น เป็นฝ้าย จากธรรมชาตินะครับพอดีที่บ้านยายเขาทำอยู่ เติมแอลกอฮอล์ไป นะครับผม เติมพอไม่ต้องเติมเยอะนะส่วนมากผมไม่ค่อยเติมเยอะนะครับกลัวมันระเหยนะ ก็รบกวนช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ผมมีอีกหนึ่งช่องทางเพจก็จะเป็นเพจเชือกถักของฉันอังคุมารินนะครับแล้วก็ อันนี้ก็แอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับใส่ไปด้านบนนะของผมมันจะติดยากนิดนึง ถ้ามีพี่หรือว่าท่านไหน ลองดูใน YouTube การทำตะเกียงแอลกอฮอล์ก็มีเยอะแยะนะครับผมก็ดูใน YouTube มาเหมือนกันครับ เห็นไหม ติดละ ลูกชดช่วง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทิชชู่นะครับหรือว่าใช้เศษผ้าก็ได้แต่ส่วนมากผมใช้ทิชชู่นะครับ ก็ส่วนมากผมจะดึงมาสองแผ่น ก็ทบครึ่ง ทบครึ่งอีกทีหนึ่ง ต้องปิดปิดพัดลมก่อนนะหรือว่าที่ลมไม่ค่อยแรงนะครับงั้นมันจะปลิวเนาะ นะครับผมแล้วก็ไล่มาเลย ลนลน ลนไปปลายนะครับ อ่ามันดับเนาะเดี๋ยวแป๊บนะครับ อ่า นะครับผมติดละลนลนพยายามลนไปปลายของเปลวไฟนะครับถ้าเราลนโคนเนี่ยบางครั้งมันมันจี้ไปมันจะดำหรือว่ามันจะไหม้นะ ไหม้ได้นะครับเนี่ยครับลนเลยบังไม่เลย ขออนุญาตอ่ะ ครับผม ลน ลน ใช่ลนนานจนไหม้เลยนะลนกะพอดีนะครับ ก็ซับ ทิชชู่ซับนะครับ ว่าเชือกพวกนี้มันจะมีขี้เทียนนะ เป็นเทียนตัวเคลือบนะครับผมเห็นไหม ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะแข็งนะครับ ซับก็ไล่ซับทั้งเส้นเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะ ครับผมเห็นไหม ซับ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 นะครับ มันหลายขั้นตอนนะครับไม่ใช่ว่าถักเสร็จแล้วขายได้เลยนะครับ บางท่านถามว่าทำไมถึงแพงจังเลยเนี่ย ราคาอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจนะครับผม ลนไปนะครับ ลนไปเรื่อยๆนะครับไปทั่วทั้งเส้นเลย ก็ซับ ค่อยๆลนไปนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์เพจของผม ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเนาะ ถ้าท่านไหนสนใจ เชือกเทียนสร้อยพระ หรือว่า จะสอบถามว่าถักยังไงครับผมดูคลิปแล้วผมไม่เข้าใจ แชทมาถามในเพจได้เลยครับ ถ้าอันไหนที่ผมพอมีความรู้ ที่ผมพอตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ นะ นี่ครับ ก็ลนลนไม่ต้องลนจิ้มก็ซับซับซับเอานะครับ นะครับเห็นไหม ขี้เทียนนะ มันก็จะอ่อนไปเรื่อยๆนะ ถ้าใช้ไปช่วงแรกๆมันก็จะแข็งนิดนึงนะครับ ใช้ไป สักพักหนึ่งมันก็จะอ่อนใส่อาบน้ำได้เลยนะครับ ไม่ค่อยอมเหงื่อนะ ไม่อมเหงื่อ ไม่อมน้ำนะครับผม มีกลิ่นอะไรก็ ซักสบู่ก็ได้ครับ ซักน้ำสบู่นะครับ แล้วก็เอามือขยี้ขยี้แล้วมันก็จะอ่อนไวมากเลยนะ มันมีทำให้มีกลิ่นหอมด้วย สบู่เนาะ ครับ ซับไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ครับผม มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ขอให้ ลงมือทำนะ อยากทำ ทำเลยครับ ทำเล่นๆนะ จนกลายเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะ ตอนนี้ก็ผมของผมก็กลายเป็นอาชีพหลักเลย เพราะว่าตอนนี้ ผม ออกจากงานมาถักนี่แหละ แต่ว่า ท่านไหนที่ดูอยู่ ถ้าอยากออกก็อย่าพึ่งนะครับ เนาะ ทำงานประจำดีกว่า มีรายได้แน่นอนเลย มัน มันสำหรับผมอ่ะ มันไม่ได้ทำให้รวยนะครับผม ก็พอมีหนี้อยู่นะ มันก็ ทำให้กระเสียกกระสนไปนะครับ วันหนึ่งอ่ะ ทั้งวันนะวันนี้ผมได้เส้นนี้เส้นเดียวเนี่ย นะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับ นะ สำหรับผมก็ ราคา เท่ากับรายวันเลย อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า แล้วแต่เราตั้งครับ เราจะตั้งราคาเท่าไหร่ แล้วแต่ความพึงพอใจของเราเองนะ เพราะว่างานฝีมือครับ ของพวกนี้เนาะ งานฝีมือ อ่า ซับครับ ซับให้หมด ซับให้หมด อัน เดี๋ยวนี้ผมก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็ โพสต์ในเพจนะ ช่วยติดตามกันในเพจด้วยนะครับ นะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เห็นไหม ก็ล้นเก็บผิวอีกทีหนึ่ง ครับผม ลนทั้งเส้นเลยนะครับ ลนผ่านๆ เก็บผิวนะครับ บางครั้งมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ขุยกระดาษทิชชู่เนาะ ติดอยู่นะครับ ครับผม มีขุยกระดาษทิชชู่ติดอยู่ก็ อ่า แล้วเราก็เนี่ยครับ ฝาแก้วเหล้า ปิดเลย มันก็ดับปุ๊บ นะ มันไม่มีอากาศเข้า แล้วรอมันเย็นแล้วเราค่อยเก็บลงในถุงซิปนะครับผม หรือว่าลงใน อับหรือโหลอะไรที่อากาศไม่เข้าเนาะ อ่าเรียบร้อยครับ แล้วก็ อ่าสำหรับของผมจะมีเทคนิคอีกนิดนึง อ่า นี่ เสร็จแล้วปุ๊บผมจะมีดินสอหรือว่าอะไรก็ได้ครับแหย่ในรูเนาะ รูนิดนึงนะครับ ให้มัน ให้มันพอดีเนาะ มันดูมันให้มันดูสวยอะมันดูสวยงามอะครับ เนาะให้มันห่วงมันโอเคอะแล้วก็ผมจะหยอดกาวนะหยอดกาว ข้างห่วงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ห่วงมันอยู่ทรงนะครับแต่ว่ามันแข็งแรงอยู่แล้วแหละเชือกเทียน นิดเดียว เอาให้แห้งครับผม ก็ห่วงหลังด้วยนี้มีห่วงหลังนะครับผม ครับผมนี่ก็ก็จัดให้มันอยู่ทรงก็หยอดซ้ายขวานิดนึงแค่นั้นเองครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราจะ ออกมาทำคลิป เล็กๆน้อยๆฝาก พวกท่านๆมือใหม่ที่ว่ากำลัง อยากจะทำอยากจะเรียนรู้นะครับเห็นไหมครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ หนึ่งเส้น ครับผมหรือสนใจสอบถามได้ที่เพจเชือกถักของฉันอังคุมาลินนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ